สวัสดีครับวันที่ 98 3 วันไม่ใช่ 3 วัน3 วันสุดท้ายสิวันที่ 97 มันต้อง 4 วันสุดท้ายนะครับโอเคนะครับลองดูแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับเนื่องจากเรายังไม่มี แถบ Community นะครับจึงจะขอทำ100 Day Challenge ลงเป็นในลักษณะแบบคลิปแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องๆสามารถหยุดคลิปแล้วก็ทำไปได้เลยนะครับมีเฉลยข้างหลังนะฮะตอนนี้100 Day Challenge นะครับอัพขึ้น 3 ช่องทางเลยนะครับทั้งทาง Facebook YouTube และ Twitter นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากรีทวีตกด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่ขวางหน้าจะได้มาทำฟิสิกส์กันเพื่อเตรียมสอบกันนะครับ